สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเจนนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเริ่มเรียนกันนั้น ก็คือเรื่องรู้ไว้ใช้ปลอดภัยค่ะ
จุดประสงค์การจัดการเรียนรู้ สามารถอธิบายการใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย
ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้น คุณครูเจนก็มีคำถามเพื่อสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันด้วยนะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนเคยพบปัญหาในการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือไม่ ถ้านักเรียนเคยพบ เป็นปัญหาอะไรบ้าง และแก้ปัญหาอย่างไร ในระหว่างที่นักเรียนตอบคำถาม นักเรียนสามารถกดหยุดพักวิดีโอเอาไว้ก่อน เมื่อนักเรียนตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็กดวิดีโอเล่นต่อไปได้เลยค่ะ ถ้าหากนักเรียนพบเพื่อนหรือบุคคลที่รู้จักแสดงความคิดเห็นล้อเลียน หรือหยาบคายกับบุคคลอื่นในสื่อสังคม นักเรียนจะทำอย่างไร ในระหว่างที่นักเรียนตอบคำถาม นักเรียนสามารถกดหยุดพักวิดีโอเอาไว้ก่อน เมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้ว นักเรียนกดเล่นวิดีโอต่อไปได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะตอบคำถามสำรวจความรู้ของครูเจนกันได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
เราไปเริ่มทำกิจกรรมทบทวนกันเลยนะคะ ในหนูน้อยถอดรหัส
โดยในกิจกรรมหนูน้อยถอดรหัสครูเจนจะมีรหัสมาให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆช่วยกันถอดรหัสจากตารางนี้เลยค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าเมื่อเด็กๆถอดรหัสแล้วเด็กๆได้ภาพอะไรกันเอ่ย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มถอดรหัสกันเลยค่ะ
โดยรหัสจะอยู่ทางด้านขวามือนี้นะคะ ทั้งหมดจะมี ห้า รหัสด้วยกันค่ะ ซึ่งวิธีการถอดรหัสก็ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเจนจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งรหัสนะคะ รหัสที่คุณครูเจนจะถอดก็คือ ซี หนึ่ง ในขั้นตอนแรกเด็กๆสังเกตรหัสของเราดีๆนะคะ ตัวแรกของรหัสเป็นอักษรตัว C เด็กๆสังเกตแถบด้านบนที่เป็นแนวนอน เด็กๆลองมองหาตัว C สิคะ เด็กๆเจอกันหรือยังเอ่ย ครูเจนเจอแล้วนะคะ ตัว C อยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราไปดูรหัสตัวต่อไปที่เราต้องถอดกันเลยค่ะ รหัสตัวต่อไปของเราเป็นหมายเลขหนึ่งค่ะ เด็กๆลองดูในแถวแนวตั้งที่เป็นตัวเลขสิคะ และเด็กมองเห็นเลขหนึ่งไหมเอ่ย ครูเจนเจอแล้วค่ะ เด็กๆเจอรหัสครบแล้ว เด็กๆลองลากเส้นดูสิคะ โดยลากทั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ ให้มาบรรจบกัน แล้วเราลองดูนะคะ ว่าเด็กๆถอดรหัสแล้วเด็กๆจะได้ภาพอะไร ภาพที่ถอดได้จากรหัส ซี หนึ่ง ก็คือภาพโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆลองถอดรหัสกันดูนะคะ เรายังเหลือรหัสอยู่ทั้งหมด สี่ รหัสด้วยกันนะคะ โดยวิธีการถอดรหัสเด็กๆก็ทำตามตัวอย่างที่คุณเจนเคยทำให้ดูได้เลยค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ กดหยุดพักวิดีโอหน้านี้เอาไว้ก่อน เมื่อนักเรียนถอดรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถกดเล่นวิดีโอต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะ ว่าการถอดรหัสของเด็กๆกับของคุณครูเจนจะเหมือนกันไหมเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ รหัสตัวแรกที่เด็กๆจะต้องทำการถอดรหัสก็คือ เอ ห้า ใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนถอดรหัสแล้ว ได้ภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ภาพที่ได้จากการถอดรหัส เอ ห้า ก็คือภาพ เครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วรหัสต่อไปล่ะคะ คือรหัส ดี สี่ เด็กๆถอดรหัสนี้แล้ว เด็กๆได้ภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จากการที่ถอดรหัส ดี สี่ เราจะได้ภาพ พัดลมนั่นเองค่ะ เราไปดูรหัสตัวต่อไปกันเลยค่ะ รหัสตัวต่อไปของเราก็คือ อี สอง เด็กๆได้ภาพเหมือนครูเจนไหมเอ่ย ภาพที่ได้จากการถอดรหัส อี สอง ก็คือภาพ กระติกน้ำร้อนค่ะ และรหัสตัวสุดท้ายของเราก็คือ บี สาม นั่นเองค่ะ รหัสตัวสุดท้ายถอดแล้วเราจะได้ภาพ เตารีดนั่นเองค่ะ ครูเจนเชื่อว่าเด็กๆต้องตอบถูกกันหมดทุกคนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ จากกิจกรรมหนูน้อยถอดรหัส เด็กๆจะพบว่าของใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ กระติกน้ำร้อน เตารีด พัดลม และเครื่องคอมพิวเตอร์ ล้วนเป็นการใช้เทคโนโลยีมาพัฒนา เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนั่นเองค่ะ ดังนั้นเทคโนโลยีจึงหมายถึงทักษะความรู้ที่นำเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาสร้างเครื่องมือเพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ส่วนการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมและปลอดภัยทำได้อย่างไรคะ เด็กๆตอบคุณครูเจนได้ไหมเอ่ย หากเด็กๆตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมและปลอดภัยกันในกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ ต่อไปครูเจนก็มีตัวอย่างสถานการณ์มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้น้องเป็ดอินดี้ไปโรงเรียนอย่างสดชื่นแจ่มใส เพราะเมื่อวานได้พักผ่อนเต็มที่ พอเข้ามาในห้องเรียนก็เห็นเพื่อนๆมุงกันอยู่ที่โต๊ะของลูกหม่อน น้องเป็ดรู้สึกสงสัย ก็เลยวางกระเป๋านักเรียนแล้วเดินเข้าไปหาชะเง้อมองว่าเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรกันอยู่ น้องเป็ดขอร่วมด้วยคนสิ
ลูกหม่อนที่กำลังเล่นเกมในมือถืออยู่ เงยหน้าขึ้นมาแล้วบอกว่า
เรากำลังเล่นเกมแต่งตัวตุ๊กตาอยู่ เกมนี้สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ตั้งหลายแบบแน่ สวยๆทั้งนั้นเลย
น้องเป็ดเห็นลูกหม่อนเล่นเกมน่าสนุกก็อยากเล่นบ้าง
น่าเล่นจังเลย ขอเล่นด้วยได้ไหม ได้สิ แต่ต้องตามคิวนะ
หม่อนชี้ไปที่ปลายแถวซึ่งมีคนรอเยอะมาก น้องเป็ดเดินไปต่อคิวและได้เล่นเกมเป็นคนสุดท้าย กว่าจะถึงคิวน้องเป็ดก็เกือบได้เวลาเรียนแล้ว ได้เล่นไม่ทันไร น้องเป็ดก็ได้ยินเสียงออดบอกว่าถึงเวลาเคารพธงชาติแล้ว น้องเป็ดจึงต้องคืนเกมให้กับลูกหม่อน
กำลังสนุกเลย
น้องเป็ดติดใจเกมมาก จนเอาแต่คิดถึงเรื่องเกมทั้งวัน ไม่ได้ตั้งใจเรียนหนังสือเลย หลังเลิกเรียนเมื่อกลับถึงบ้าน น้องเป็ดที่ใจจดจ่ออยู่กับเกมก็รีบขอมือถือคุณแม่มาเล่นทันที
คุณแม่คะ ขอน้องเป็ดเล่นมือถือหน่อย
น้องเป็ดไม่ทำการบ้านก่อนเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวไว้ค่อยทำหลังกินข้าวเย็นนะคะ การบ้านมีไม่เยอะ แป๊บเดียวก็เสร็จ
เป็ดหยิบมือถือมาเล่นเกมไม่ยอมหยุดพัก นอกจากเวลากินข้าวเย็น พอกินข้าวเย็นเสร็จก็กลับมาเล่นเกมต่อ คุณแม่เห็นน้องเป็ดเอาแต่เล่นเกมก็เตือนว่า
น้องเป็ดมีการบ้านไม่ใช่เหรอ รีบทำเร็วเข้า ใกล้จะได้เวลานอนแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยทำไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้จ้ะ เมื่อกี้น้องเป็ดก็พูดแบบนี้ ไปทำการบ้านก่อนเร็ว ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นนะ
น้องเป็ดจึงต้องวางเกมแล้วไปทำการบ้านก่อน พอทำการบ้านเสร็จ น้องเป็ดจะไปหยิบมือถือมาเล่น ก็โดนคุณแม่ขัดจังหวะอีกครั้ง
มืดแล้ว น้องเป็ดไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนได้แล้วลูก
น้องเป็ดทำหน้ามุย ร้องอย่างอิดออดว่า
หนูยังไม่อยากนอนนี่นา
ถ้าน้องเป็ดไม่รีบเข้านอน พรุ่งนี้เช้าแม่จะไม่ปลุกนะ แล้วถ้าตื่นสายไปโรงเรียนสายโดนทำโทษแม่ไม่รู้ด้วย
พอเจอคุณแม่ขู่แบบนี้ น้องเป็ดก็เลยต้องทำตามอย่างไม่เต็มใจ พออาบน้ำเสร็จ คุณแม่ก็พาน้องเป็ดเข้านอนก่อนที่ตัวเองจะเข้าห้องไปนอนบ้าง ตกกลางคืน เมื่อบ้านทั้งหลังเงียบสงบ น้องเป็ดที่นอนอยู่บนเตียงก็ลุกขึ้นมา แอบย่องไปหยิบมือถือของคุณแม่มาเล่น เมื่อน้องเป็ดเล่นจนพอใจแล้ว จึงแอบเอากลับไปคืนที่เดิมก่อนจะเข้านอนจริงๆ ซึ่งก็ดึกมากแล้ว น้องเป็ดทำแบบนี้อยู่หลายวัน ทำให้นอนไม่พอ พักผ่อนไม่เต็มที่ และหาวบ่อยๆ อาการของน้องเป็ดทำให้คุณแม่เป็นห่วงว่าน้องเป็ดจะไม่สบาย แต่น้องเป็ดบอกแค่ว่านอนไม่พอนิดหน่อย แล้วก็เลือกที่จะนอนกลางวันแทนการออกไปเล่นหรือไปเที่ยวข้างนอกในวันหยุด สองสามวันหลังจากนั้น คุณแม่ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ได้ยินเสียงมาจากห้องของน้องเป็ด จึงเดินเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงและพบว่า น้องเป็ดกำลังเล่นมือถืออย่างสนุกสนาน เห็นดังนั้น คุณแม่ก็พูดเสียงดังอย่างไม่พอใจ
น้องเป็ดหยุดเล่นเกมและส่งมือถือมาให้แม่เดี๋ยวนี้
น้องเป็ดสะดุ้งโหยง รีบส่งมือถือคืนให้คุณแม่ พอดีกับที่มีข้อความเข้ามือถือแจ้งว่า มีการตัดเงินจากบัตรเครดิตไปซื้อของในเกม พอคำนวณยอดเงินที่จ่ายค่าเกมรวมๆแล้ว คุณแม่ก็ตกใจมาก
แม่ว่าพักหลังน้องเป็ดติดเกมมากเกินไปแล้วนะ ไม่ออกไปเล่นข้างนอก แอบเอาเกมมาเล่นจนดึกดื่น ไม่ยอมนอน ทำตัวแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน ดูสิ ใต้ตาเริ่มคล้ำแล้วด้วย
ใต้ตาของน้องเป็ดมีวงกลมสีคล้ำบอกว่าน้องเป็ดนอนดึกและนอนไม่พอมาหลายคืนแล้ว
แม่ไม่ได้ห้ามไม่ให้น้องเป็ดเล่นเกม แต่ต้องเล่นและแบ่งเวลาให้เหมาะสม ถ้าทำแบบนี้ต่อไป มันจะไม่ดีต่อร่างกาย ต่อไปนี้แม่จะออกกฎห้ามน้องเป็ดเล่นเกมวันละหนึ่งชั่วโมง
เอ๊ะ ชั่วโมงเดียวไม่พอหรอกค่ะ ขอเพิ่มอีกหน่อยนะคะ
น้องเป็ดต่อรองแต่คุณแม่ไม่ผ่อนปรน
ไม่มีการต่อรองจ้ะ ส่วนเรื่องซื้อของในเกมนี่ แม่ก็ถือว่ามีส่วนผิดเหมือนกัน ที่ไม่ได้ล็อกบัตรเครดิตไว้ทำให้น้องเป็ดไปกดซื้อของเองได้ง่ายๆ ถือว่าเราผิดกันทั้งคู่ ต้องรับผิดชอบร่วมกันคนละครึ่ง แม่ออกครึ่งหนึ่ง ส่วนน้องเป็ดอีกครึ่งหนึ่ง แม่จะหักจากค่าขนมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ จะได้จำเป็นบทเรียนไงจ๊ะ ว่าเงินทองเป็นของมีค่า ไม่ได้หามาง่ายๆ จะใช้ก็ต้องคิดให้ดีๆก่อน
หลังจากวันนั้นเมื่อน้องเป็ดเล่นเกมครบหนึ่งชั่วโมงเมื่อไหร่ คุณแม่ก็จะขอมือถือคืน และเก็บไว้ในลิ้นชักล็อกอย่างแน่นหนา ไม่ให้น้องเป็ดมีโอกาสย่องมาหยิบไปเล่นจนดึกดื่นอีกแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสถานการณ์แรก ต่อไปเราไปดูสถานการณ์ที่สองกันเลยนะคะ แต่เด็กๆต้องตั้งใจดูนะคะ เมื่อสถานการณ์ที่สองจบแล้ว คุณครูเจนจะมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ
ระหว่างรอผู้ปกครอง อาจจะเป็นเล่นที่สนามเด็กเล่น หรือว่าทำการบ้านอ่านหนังสือรอผู้ปกครองมารับ แต่สำหรับป้อมนะครับ วันนี้มีเกมใหม่มาแนะนำให้เพื่อนๆ และเพื่อนๆให้ความสนใจกันมากเลยนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับ ครูจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาเพื่อปลูกป่า นักเรียนควรเตรียมตัวอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาดูการเตรียมตัวสำหรับการปลูกป่าในวันรุ่งขึ้นของเด็กนักเรียนทั้งสี่คนนี้นะครับ ป้อมเอาแต่เล่นโทรศัพท์จนไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆไปทัศนศึกษา จนคุณแม่ต้องมาเตรียมให้ จะเห็นกุ้งเล่นโทรศัพท์ในเวลากลางคืนใช่ไหมครับ และยังเล่นในผ้าห่มด้วย การเล่นโทรศัพท์ที่มีปริมาณแสงน้อยจะทำให้เกิดผลเสียต่อสายตาเราได้ และถ้าเรายิ่งนอนดึกด้วย ก็จะทำให้เราตื่นไปสายนะครับ ผลกระทบต่อการนอนดึกของกุ้งทำให้ตอนเช้ากุ้งตื่นสาย และทุกคนต้องรอกุ้งมาขึ้นรถอยู่คนเดียว ขณะที่พี่เจ้าหน้าที่กำลังเปิดวิดีโอแนะนำนั้น เปิดยังไงก็เปิดไม่ติด อาจจะเป็นเพราะว่าลืมเสียบปลั๊กหรือแบตเตอรี่หมดนั่นเองครับ พี่เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกป่ากับครูและนักเรียน ซึ่งแต่ละคนก็ให้ความสนใจอย่างดีครับ แต่ก็ยังมีบางคนที่มัวเล่นแต่โทรศัพท์ เมื่อถึงพื้นที่การปลูกป่านะครับ นักเรียนแต่ละคนก็ช่วยกันปลูกป่าอย่างสนุกสนาน แต่เอ๊ว่ามีใครหายไป ใช่แล้วนะครับ ก็คือป้อมนั่นเองที่หายไป มาดูทางด้านป้อมนะครับ ยังเล่นเกมโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างอยู่เลย เอ๊เกิดอะไรขึ้นนะ ป้อมแบตหมดครับ แล้วทีนี้ป้อมจะทำอย่างไร เมื่อป้อมเงยหน้าขึ้นมา เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช่แล้วนะครับ ป้อมหลงป่า ผลของการไม่ใส่ใจฟังสิ่งต่างๆที่พี่เจ้าหน้าที่แนะนำส่งผลให้ขณะทำกิจกรรมต่างๆทำให้ป้อมเดินหลงป่ากับเพื่อนๆและคุณครู ถ้านักเรียนเป็นป้อมนักเรียนจะทำอย่างไรครับ ใช่แล้วนะครับ นักเรียนต้องมีสติหาทางแก้ไขปัญหา รู้จักวางแผนต่างๆว่าจะแก้ไขอย่างไร สุดท้ายนะครับ ป้อมก็ได้เจอกับเพื่อนๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆดูไปทั้งสองสถานการณ์นั้น มาตอบคำถามคุณครูเจนกันนะคะ จากสถานการณ์ที่หนึ่ง จากที่น้องเป็ดแอบนำโทรศัพท์ของคุณแม่มาเล่นเกม ส่งผลเสียอย่างไรคะโดยจากการที่น้องเป็ดแอบนำโทรศัพท์ของคุณแม่มาเล่นเกมนั้น ส่งผลเสียต่อตนเองคือ ทำให้น้องเป็ดพักผ่อนไม่เพียงพอ ขอบตามีลักษณะดำคล้ำ และมักจะแอบหลับในเวลากลางวัน และที่สำคัญยังส่งผลเสียต่อคุณแม่ ทำให้คุณแม่ต้องเสียเงิน โดยการที่น้องเป็ดเอาโทรศัพท์ของคุณแม่นั้นไปซื้อของในเกมนั่นเองค่ะเรามาดูคำถามที่สองจากสถานการณ์ที่สองกันนะคะ เพราะเหตุใดป้อมถึงเดินหลงป่าคะจากสถานการณ์ทั้งสองสถานการณ์นะคะ ที่คุณครูเจนนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนั้น เด็กๆจะสังเกตได้ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟน เพราะว่าครูเจนเชื่อว่าเด็กๆเกือบทุกคนจะต้องมีสมาร์ทโฟนอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมและปลอดภัยนะคะ สมาร์ทโฟนมีทั้งประโยชน์และโทษ เราต้องใช้อย่างเหมาะสม ให้ความสำคัญกับสิ่งรอบตัวเมื่อเราไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ควรปฏิบัติตามกฎ ฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ หากใช้สมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ จะเกิดการปวดตาและเสียสายตาได้และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะครูเจนก็ยังมีใบกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆฝึกทำด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆกดดาวน์โหลดตามไฟล์ที่คุณครูเจนได้แนบมาให้ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปและส่งกลับมาให้คุณครูเจนด้วยนะคะโดยในใบกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูเจนจะมีสถานการณ์มาให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมดังกล่าวว่าเหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใดค่ะ หรือหากนักเรียนคนใดไม่สะดวกในการดาวน์โหลดใบกิจกรรม หรือไม่สะดวกในการปริ้นใบกิจกรรม นักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงในกระดาษ เอ สี่ ตามหัวข้อดังกล่าวที่อยู่ในใบกิจกรรมก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับการส่งงานหรือการส่งการบ้านนะคะ หากเมื่อนักเรียนบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปใบกิจกรรม แนบลงในแพลตฟอร์มของทางโรงเรียน และส่งกลับมาให้คุณครูเจน ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ หรือหากนักเรียนคนใดต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ครูเจนก็มีใบสรุปความรู้ที่ได้สรุปเนื้อหาที่ได้เรียนทั้งหมดในคาบนี้ เอาไว้ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ และคุณครูเจนก็ยังมีลิงก์ของวิดีโอไว้ให้เด็กๆได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูเจนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ